ดูนี่ฮะเหรียญแท้ดูตรงนี้เลยฮะเดี๋ยวเราจะพลิกดูนะครับ นะครับหันเหรียญเข้ามาอย่างนี้นะครับแล้ว View Camp สวัสดีครับ View Camp ช่วงส่องพระจะพาท่านผู้ชมนะครับมารับชมตลาดพระที่ใหญ่ที่สุดในย่านฝั่งธนนะครับที่อาคาร เอส ซี Plaza หรือเรียกอย่างว่าสายใต้ใหม่ครับ สถานีขนส่งผู้โดยสารกรุงเทพนะครับก็ตั้งอยู่ในเขตกรุงเทพมหานครอยู่ในเขตตลิ่งชันนะครับ ติดกับถนนบรมราชชนนีอีกด้านหนึ่งก็ติดกับถนนสายหนึ่งนะครับเดินทางสะดวกว่องไวปลอดภัยและก็มาง่ายนะครับถ้าท่านผู้ใดไม่มีโอกาสที่จะได้มานะครับก็ลองรับชมคลิปของผมดูนะฮะว่าบรรยากาศของสายใต้ใหม่ที่เขาว่ากันเนี่ยมันเป็นยังไงนะครับดูบรรยากาศโดยรวมนะฮะก็ที่นี่ใหญ่โตนะฮะแล้วก็กว้างขวางมากฮะแล้วก็มีร้านรวงมาขายของกันเยอะแยะฮะแล้วก็มีแบรนด์ดังๆนะครับที่มาเปิดร้านอยู่ที่นี่บริการผู้โดยสารที่จะเดินทางลงสู่ภาคใต้นะครับก็มีหลายช่องทางนะครับ ส่วนท่านใดที่จะไปสายชลบุรีก็มีรถบริการด้านล่างนะครับสุพรรณบุรีอ่างทองชัยนาทสิงห์บุรีแล้วก็ละแวกข้างเคียงแถวนี้นะฮะมีรถบริการด้านล่างเลยครับเดี๋ยวเราจะขึ้นไปดูนะครับตลาดพระทั้งบนว่าเป็นยังไงบ้างลองติดตามรับชมครับ เป็นเซียนหนุ่มไฟแรงนะครับรับซื้อรับเช่าหาพระบูชาและคณาจารย์ทุกคณาจารย์นะครับแล้วก็ให้คำปรึกษาชี้แนะในราคาที่เหมาะสมและเป็นธรรมและที่นี่นะครับไม่ใช่ว่าจะมีแต่พระอย่างเดียวนะครับเหมือนกับว่ายกร้านทองมาเลยนะครับเนี่ยฮะกรอบพระเลี่ยมทองฝังเพชรเยอะแยะมากมายครับพอเดินไปสักพักนะฮะเราก็ดูบรรยากาศโดยรวมแล้วฮะกับการซื้อขายจับจ่ายใช้สอยในการเช่าหาพระบูชานะครับเดี๋ยวเราจะพาไปดูร้านใหญ่นะครับเรือนไทยพระเครื่องนะครับเราลองไปดูสิครับว่าที่นี่มีวัตถุมงคลอะไรที่น่าสนใจมั่งครับเราเข้าไปเยี่ยมชมกันเลยนะครับขณะนี้ผมก็เข้ามาเยี่ยมชมแล้วโอ้โหพระดีๆเยอะแยะมากมายเลยนะครับเดี๋ยวเราจะลองถามและหาข้อมูลจากร้านพี่ท่านนี้นะครับแต่เห็นแผงพระชุดนี้นะครับในตู้นี้นะครับโอ้โหสุดยอดคณาจารย์สายภาคตะวันออกนะครับแล้วก็คณาจารย์ใหญ่ๆอีกหลายองค์ทีเดียวครับเห็นแผงนี้แล้วอยากได้สุดยอดจริงๆครับพอมองไปมองมาฮะก็มาสะดุดกับองค์นี้ครับองค์นี้ก็หลวงพ่อเต็มวัดนิมมานรดีอยู่เขตบางแคนะครับผมว่าสถานที่นี้นะฮะคงจะมีเงินหมุนเวียนไม่น้อยนะครับเพราะว่ามีผู้มาจับจ่ายเช่าพระบูชาพระกันเยอะแยะมากมายทีเดียว ซื้อขายกันสดๆเลยครับนี่ มาถึงตรงนี้แล้วนะครับถ้าไม่รู้จักท่านเจ้ากรมท่ากระดานก็รู้เหมือนรู้เท่าไม่ถึงการนะครับ เพราะของดีแห่งเมืองกาญก็มีท่ากระดานนะครับที่ขึ้นชื่อลือนามว่าเป็นชุดเบญจภาคีของเนื้อชินทีเดียวครับ ครับหลวงปู่ศรีนะครับเหรียญละ หนึ่งหมื่นหกพันห้าร้อย สวยวิบเลยฮะ พอเดินมาถึงจุดตรงนี้นะครับเห็นหลวงปู่ศรีหน้าแก่ฮะโอ้โหสวยงามมากเห็นแล้วสะดุดต้องตาต้องใจยังไงไม่รู้ฮะอยากจะได้ขึ้นมาแล้วนะครับโอ้ยเดี๋ยวลองต่อเขาดูนะฮะว่าเขาจะขายเท่าไหร่นะครับแต่กี้ฟังฟังแล้วเนี่ยครับเขาขาย หนึ่งหมื่นหกพันห้าร้อย บาทครับหลวงปู่ศรีหน้าแก่ สวยวิงวิงครับไม่ต้องตีกล้องก็เห็นแล้วฮะ หนึ่งหมื่นหกพันห้าร้อยใช่ไหมพี่
ครับผม
หนึ่งหมื่นหกพันห้าร้อยครับ ผิวยังไม่เปิดฮะลมดำๆเหมือนหลวงปู่ทิมเอ้ยลงน้ำตาลเหมือนหลวงปู่ทิมเลยฮะ งั้นเดี๋ยวเราจะลองจะซื้อไปสักองค์นี้ไหมครับเนี่ย
อันไหนพี่เนี่ยนะ โอเคไม่หรอ น่าแก่
เอานี่
แสนหนึ่งหมื่นหกห้าร้อย
โทษนะครับนี่กง
อันนี้ต้องโทรถามพี่
แผงพระของพี่เขานี่นะครับมีหลวงปู่ศรีทั้งหมดสี่องค์นะครับเนี่ยเปื่อยๆไม่ได้เลี่ยมทองอะสามองค์นะฮะแล้วก็มีเลี่ยมทองอีกองค์หนึ่งนะครับเป็นหน้าแก่ผมก็อยากจะได้นะครับยังไงก็ขอสักดอกละกันนะครับเบาๆหน่อยนะครับพอมองไปมองมานะฮะก็ไปเจอชินราชอินโดจีนสองสี่แปดห้านะครับ รุ่นนี้นะครับก็จะมีอยู่สองบล็อกนะครับบล็อกสระอะขีดกับบล็อกสระอะจุดนะครับเหรียญก็จะแอนแอนหน่อยนะครับโอ้โหรุ่นนี้สร้างสมัยสงครามโลกอินโดจีนนะฮะเขาว่าเป็นเหรียญที่พระพุทธที่เหนียวนะครับแล้วก็มีคุณลักษณะงดงามนะครับเพราะว่าเขาถ่ายทอดมาจากพระพุทธชินราชที่จังหวัดพิษณุโลกเลยทีเดียวฮะสวยมากฮะอยากได้ครับแต่เงินจะพอไหมเนี่ยครับเพราะองค์นี้ก็ประมาณ สามหมื่น กว่าบาทสงสัยจะไม่พอครับถ้าซื้อไปอีกเนี่ยภรรยาคงจะเล่นงานแย่เลยฮะดูฮะสวยมากเลยฮะเห็นแล้วอยากได้อีกจังเลยฮะรอก่อนนะครับท่านหลวงปู่ศรีวัดถ้ำเขาบุญนาคนะฮะเดี๋ยวลองมารับชมนะฮะนี่ฮะได้มาแล้วแล้วเดี๋ยวเราไปดูกันครับได้มาแล้วหนึ่งองค์ เรามาตัดกันครับนี่หลวงปู่ศรีหน้าแก่เช่ามา ครับเรามาดูกันฮะ ว่าเป็นยังไงบ้างนะฮะ หลักหมื่นกลางๆอยู่แล้วนะครับก็ชอบแล้วก็เลยสนใจก็เลยเช่ามานะครับดูให้เป็นต้องเห็นของแท้เส้นเป็นริ้วเป็นรอยเป็นรอยเหี่ยวย่นของผู้สูงวัยสูงอายุนะฮะ ช่างนี่เขาเก็บรายละเอียดดีเทลได้แบบ ฝีมือมากครับและพื้นเหรียญเนี่ยนะครับจะไม่บวมบวมออกมานะครับพื้นเหรียญจะเป็นแอ่งกระทะลงไปเล็กๆครับเดี๋ยวผมจะลองซูมเข้าไปให้ดูนะครับดูฮะและรายละเอียดของหลวงพ่อเนี่ยฮะเป็นไงฮะ โอ้โหสุดยอดจริงๆฮะดู นี่ขนาดไม่ต้องใช้กล้องเล็กนะฮะใช้กล้องโทรศัพท์เป็นฮะยันตาเนี่ยเหมือนคนจริงๆเลยไหมฮะ แล้วเส้นพวกนี้ก็จะคมเห็นไหมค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 มเนี่ยเส้นพวกนี้จะคมมาก นะฮะมันเป็นแท่งนูนแล้วก็ชัดลึกมาก ตัวยันอักขระนี่ฮะชัดลึกมากเลยฮะเนี่ยดูเนี่ยมีแบบนี้แล้วก็ชัดๆคมๆแบบนี้นะครับ หลวงปู่ศรีรุ่นหน้าแก่หรือรุ่นหน้าอรหันต์นี้ลองจับให้แม่นๆนะฮะจับเป็นจุดให้ได้เนี่ยนะฮะ พอแม่นตรงนั้นแล้วครับต้องพิจารณามุมอื่นอีกหลายๆมุมทีเดียวครับหลังเหรียญรุ่นนี้นะครับก็เป็นเหรียญที่สร้างระลึกในงานผูกพัทธสีมาวัดถ้ำเขาบุญนาคนะครับ อำเภอตาคีจังหวัดนครสวรรค์นะครับก็หลวงปู่ศรีก็ก็ได้มีลูกศิษย์ลูกหาสร้างแล้วก็สร้างรุ่นนี้ออกมานะครับเป็นปีพศสองพันห้าร้อยสิบเก้า ที่เจาะมาในหูปิ้นๆนะฮะหูนี่จริงๆแล้วปั๊มเต็มมาแล้วมาเจาะที่หลังนะครับพอเราเดี๋ยวเราจะซูมเข้าไปดูใกล้ๆนะครับดูตัวหนังสือนะครับเห็นไหมฮะ ตัวหนังสือนี่ก็คมชัดดูเส้นคมนะฮะถ้าจะหาจุดเป็นจุดตายของตัวเองก็ได้นะครับ เป็นจุดจ่ายตังของตัวเองก็ได้ครับเพราะว่าพระอันนี้นะฮะตำหนิมีเพียบเลยฮะแต่ว่าดูจากพื้นเหรียญแล้วเนี่ย ดูจากกระแส อย่างเงี้ยฮะแท้ตาเปล่าเลยครับเนี่ย ความตึงผิวของเหรียญการกระจายของแรงกระแทกของเหรียญนะครับนี่ก็คือเบสิกพื้นฐานเลยฮะจะมีอีกหลายๆจุดนะที่เราสามารถที่จะดูได้ว่าจะเป็นจุด ตายของเรานะครับแต่ว่าดูพื้นเหรียญอย่างเงี้ยฮะดูแล้วก็ ค่อนข้างที่จะดูง่ายนะหนังสือคมชัด ไม่ล้มไม่เบลอ นะครับแล้วก็ไม่บี้แบนจนเกินไปฮะถึงว่าบี้แบนนี้อาจจะดูได้ว่าอาจจะโดนกระแทกโดน สึกมาจากทางไหนเราต้องดูฮะเดี๋ยวเราไปดูด้านหน้ากันนะครับอีกทีนึงนะครับ
หลวงปู่ศรีมีการจัดสร้างนะครับเป็นเนื้อทองแดงมีจำนวนทั้งหมด สองหมื่น องค์ค่อนข้างจะมีน้อยครับ
มาดูขอบตัดของหลวงปู่ศรีนะครับดูนี่ฮะเหรียญแท้ดูตรงนี้เลยฮะเดี๋ยวเราจะพลิกดูนะครับ จะมีขีดสามเส้นฮะนี่ นี่นี่พอมาเสร็จปุ๊บเนี่ยหนึ่งเส้นสองเส้นสามเส้นเห็นไหมฮะจะเป็นรอยเห็นได้ตัวตัดขอบจะเป็นอย่างนี้นะครับเหรียญรุ่นนี้น่าจะเป็นอย่างนี้นะครับ พยายามสังเกตดีๆนะฮะด้าน ขวามือหลวงพ่อนะครับหันเหรียญเข้ามาอย่างนี้นะครับแล้วก็พลิกเหรียญอย่างนี้นะครับ เราจะมีเส้นขีดอยู่ตรงนี้นี่นี่หนึ่ง สองและสามนะครับนี่ตรงนี้หนึ่งสองและสามนะครับ ก็จะมีทั้งบนบ้างครับอีกเส้นหนึ่งนี่เส้นนี้วิ่งมานี่ นะครับเส้นนี้นะครับแล้วก็ จะมีกลุ่มใหญ่ก็คือตรงนี้ นะฮะดูทั่วๆไปนะฮะดูดูตามตัวตัดเหรียญนะครับ ด้านนี้อีกด้านหนึ่งนะครับ ลองสังเกตตัวตัดเหรียญนะครับ นะฮะมันจะเป็นแบบฟันๆนิดนึงฮะแต่ตัวนี้ ยังไม่ชัดเจนเหมือนด้านนู้นนะครับด้านนู้นจะชัดเจนนะฮะ ด้านนี้จะชัดเจนมาก นี่ สามเส้นตรงนี้ฮะนี่ตัวตัดตรงนี้ ลองสังเกตดีๆนะครับนี่ขอบนี่ หนึ่ง อีกดู เห็นไหมครับหนึ่งสองสามเหมือนเหรียญบาทครับขอบเหรียญบาท ตรงนี้ตัวตัดตรงนี้นะครับก็ผมก็จำพิจารณาตรงนี้นะฮะนี่คือขอบเหรียญ ขอบเหรียญก็จะประมาณนี้ผู้สีนะครับ
เหรียญอรหันต์ ปีหนึ่งเก้า อยู่ตรงนี้ที่ผมสังเกตตรงนี้ ที่ผมจับจุดตรงนี้นะครับ เห็นไหมเห็นชัดเจนไหมครับ หนึ่งสองสามนี่นะ โอเค แล้วก็หลวงปู่ศรีก็ไม่มีอะไรมากฮะพระแท้ดูง่ายผมก็รับเช่ามาแล้วก็มารีวิวให้พี่ดูนะครับ ถ้าผิดพลาดประการใดก็ต้องขออภัยนะครับพี่นะเพื่อน้องใหม่ช่อง View Camp ช่วงส่องพระนะครับพี่สนับสนุนด้วยนะฮะ ถ้าเห็นชอบกดไลค์กดแชร์ด้วยนะฮะแล้วก็ ผมจะไปหาพระอื่นๆนะครับในช่วง View Camp ส่องพระนี่จะเอามาให้ดูเพิ่มเติมในคราวต่อไปนะครับวันนี้ View Camp ช่วงส่องพระต้องขอลาไปก่อนสวัสดีครับ